มะขามเปียกลง ตามด้วยใบมะกรูด น้ำหอม น้ำหอม ใส่เยอะๆนะคะใบมะกรูดเยอะมากนะที่บ้าน สี่ต้นเนาะ กินไม่หมดหรอก ค่ะแม่ครูทานให้อร่อยนะคะ แล้วก็ มาปลาลงนะคะหม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวต้มต้มต้มอีกสักครู่ก่อนนะคะค่อยปลาลง ต่อไปก็มีคลิปก็จะขึ้นเป็นคลิปเอา ไม่ได้ขึ้นเจ็ดชั่วโมงเหมือนเดิมพักกันบ้างละเหนื่อยกันมาทั้ง ย่าแม่ครู เหนื่อยกันมานานแล้ว พักผ่อนกันบ้าง สูงไม่เท่าไหร่หรอก งานกิจการวันศุกร์อยู่แล้ว YouTube ต้มยำค่ะ ขอบคุณยี่สิบสองล้านดวงใจนะคะมาทำต้มยำปลาทูต้มยำอ่า อ่า ปลานิลนะคะหาปลานะคะ ก็ปลาแล้วนะคะ วันนี้มีแต่เนื้อนะคะ หัวนึ่งให้แม่แล้วเมื่อเช้า <laughs> มีแต่เนื้อนะคะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องนะคะ เดี๋ยวสุดจะลงครั้งเดียวเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปก่อน ปิดพัดลมดีกว่าเนาะ <laughs> เอาใส่กล่องเข้าตู้ไว้แล้วค่ะแม่ครู ไม่มีแดดเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้ยินข่าวว่าจะเอาปลามาให้อีกนะบอส ตากพร้อมฝนนะบอสบอก ได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้จะปลามาให้อีกอยู่ เขาก็บอกว่าให้รีบทำรีบทำถ้ามีก็ทำทำเก็บเข้าตู้ไว้แล้วค่อยตากแดดเอา เวลาไม่มีก็ไม่มีเขาบอกงี้ แล้วก็โอเคสิคะ ทำมาเลย เวลาไม่มีกินก็ไม่มี ขอบคุณยี่สิบเก้าล้านดวงใจนะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ ต้มปลานิลต้มสมปลานิล บ้านเฮาเอิ้นต้มสมปลานิล ปิดฝาหม้อไหม ไม่ปิดหรอกเนาะปล่อยเลยนะ ให้มันเดือดเองเนาะ ปลาไรแดด <laughs> ปลาไรแดดนี่คือหวัง โอ้ย หากินยากบอสขายไม่ได้ ซื้อเขากินแพงแพง <laughs> อ่า เดี๋ยวเรามาเครื่องปรุงแล้วนะคะ มีซีอิ๊วขาวรสดีชูรส ผงนัว น้ำปลาร้านิดนึง อ่าแม่ครูว่าส่งพิษณุก็ได้ ฝาปิดได้เปล่าจะได้เดือดฮะ ฝาไม่ปิดไม่เดือดได้เนี่ย ใส่เครื่องนะคะ ใส่พริกสดลงไปอะไรมีใส่ลงไปเลยค่ะอะไรมันจะอร่อยใส่ลงไปเลย อะไรของเรามันจะอร่อยใส่ลงไปเลย ขอบคุณอ่ะเท่าไหร่ล่ะ ยังไม่ดูขอบคุณลุงเบื้องบนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณสามสิบสามล้านดวงใจนะคะ ฝากช่องคุณเหน่งประทีปด้วยนะคะ โอ้คุณเหน่งเซ็งเป็ดด้วยนะคะอู้หลงบ้าน คุณถีสวัสดีค่ะ คุณถียินดีด้วยกับนายเหน่งนายจบแล้ว จะได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ใส่ทุกอย่างที่มีค่ะ จะปิดฝาไหมเอ่ย เดี๋ยวเอาไม้มาเขี่ยก่อน ไม้มาเขี่ยถ่านก่อน ต้มบ้านเรานี่อร่อย ทั้งควนไฟทั้งไฟนี่แหละ พรุ่งนี้ก็เจ้า เหลืออีกสิบแปดชั่วโมงเอง ใช่ค่ะ ไล่มาสามวันยังไม่คิดให้เลย มันควร พรุ่งนี้บ่ายสองรู้เรื่องแล้ว คุณถีขึ้นเลยนะ เดี๋ยวจะไปช่วย อะไร สติกเกอร์อะไรนะ <laughs> สุมไฟใส่เลย มันไม่เดือดง่ายสุมไฟใส่เลย ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจทำไม ปล่อยทิ้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเลย ไหนแนวตั้งเอา ชั่วโมงขึ้นคนมาช่วยคุณถีเยอะอยู่หรอกไหนแนวตั้งเราก็ได้นะ ไม่ต้องเอาแนวนอน เพราะว่าคนคนเขาช่วยคุณถีเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าคุณถีไปหลายบ้าน ก้อนอยู่กับเตาไกลกันอยู่นะคะ อันนี้กำลังเผาไฟใส่อยู่นี่ค่ะ <laughs> ไหนบอกกันไม่เดือดนะ เผาไฟใส่อยู่นี่ <laughs> จ้าแม่ครูไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณดูข้างบนคุณก็ว่ากล้องใกล้เตานะคะ แต่ว่าคนทำน่ะเขารู้ว่ากล้องอยู่ไกลเตาเพราะว่าใกล้ไม่ได้เลยแล้วโดนระเบิดอ่ะ ไหนปลา เออ น้ำน้ำน้ำฝนตกเยอะนะฝนตกปีนี้น้ำเยอะปลาแล้วก็มี <laughs> ฝนตกปีนี้น้ำเยอะปลาเลยไม่ค่อยมี นี่ไงปลา นี่ไงปลา นี่ไงตัวปลา ฝนตกปีนี้น้ำเยอะปลาเลยไม่ค่อยมีค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ได้อีกแล้วป่า เดี๋ยวเขาก็มาให้อีกแล้วพรุ่งนี้ ถ้าบอกว่าทำอีก เอ้ย อันเก่ายังไม่ตากแดดเลย โอ้ปลาหมอคางดำไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ปลาหมอคางเหลือง อันเก่ายังอยู่ในกล่องเลย อร่อย ถ้ามีจริงนะปลาหมอคางดำก็อร่อยนะ ถ้าให้มีเถอะ โอ้ยฝนลมแรงนะคะแม่ครู นะคะเราก็ปล่อยให้หม้อเดือดก่อนนะคะ เดือดพรุ่ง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 นะคะ ปล่อยให้หม้อเดือดก่อนนะคะ <laughs> ใช่ค่ะบอส ก่อนจะมาถึงอุบลน่ะ หลายจังหวัดอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบห้า ล้านดวงใจที่อยู่ข้างบนนะคะ ไม่ค่ะแม่ครูแม่เขาไม่กินเห็ด เขากินแบบนี้แม่ครู ต้มไว้ให้แม่ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็นึ่งไปแล้ว นึ่งไป หัว <laughs> หัวสองข้าง กับหางกับ กับปลาตะเพียนตัวใหญ่สองตัว หมดเย็นนี้แหละค่ะ เหลืออยู่หัวเดียว อันนี้ก็กะว่าให้ข้าวสดร้อนๆหน่อย ลืมใส่เกลือ เกลือ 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 เกลือนะคะนี่เกลือ ใส่เกลือให้มันนัวนะคะ ต้มเลย ต้มไว้เลยวันนี้ ยังอยู่กรุงเทพเลยปลาหมอคางดำเนาะ ยังไม่มาถึงอุบลเลยค่ะ กี่นาทีแล้ว ยี่สิบสองนาที ปิดพัดลมก่อน พัดลมถูไฟปดไป เดี๋ยวก็สุมไฟใส่แบบเจ๊วาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวฟืนก่อน <laughs> ขึ้นเบิ้ม รอทานเลยครับ ชั่วโมงหนึ่ง ต้มกับคนใจเย็นเนาะ เย็นเย็นแกล้กัน <laughs> เปล่าบอส ต้มจนสุก ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าน้ำเข้าทะเลกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหาผักมาใส่ก่อน มีผักตัดข้าวอีกผักหนึ่งลูก ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะคะ ล้ม ล้มล้มล้ม ถ้าเดือดมากปลาก็เละนะคะ แล้วก็เดือดน้อยๆ ว่าจะเอามาย่างอยู่นะบอส ว่าจะเอามาย่างสักกระด้งอยู่ เอาเตาไปก็เอา เอาแขนย่างหิ้งย่างเลย พอดี ไฟนี่นะ ไฟ ไฟเตามีนะแล้วก็เลยว่าจะย่างเลย มันไม่ได้ย่างไม่ได้ตากเลยเนาะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาใส่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม่ใส่ต้นหอมหรอกหอมจะไว้ทำอ่อมเนื้อพรุ่งนี้ เนื้อยังเหลืออยู่ ยังไม่ได้ทำกินเลย ไปตลาดนะ เราก็ได้ต้มยำปลานิลเลยนะคะต้มยำปลานิลบ้านๆแบบบ้านๆนะคะ คนแก่ทานได้ คนหนุ่มทานดีเด็กทานได้นะคะ ใส่ใบกะเพราลงไป น้ำหอม สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะยกลงแล้วล่ะ ทอดปลากินก่อน อะไรนะ อ๋อเราทำแม่ครู ที่บ้านไม่เห็นมันเห่าเลย <laughs> ที่บ้านไม่เห่าเลยแม่ครู ไม่เห่าเลยเนี่ย ไม่ตั้งเสียง จะลองทอดปลากินนะ เราก็ได้เมนูต้มยำปลาเลยนะคะ ทานได้นะคะ